กินอีกหรือเปล่าลูก
พ่อทำอะไร
พ่อถอยมาชนของเล่นลูก
ทนเล่นไทย
ของเล่นน้องมีนค่ะ
ทนเล่นประวานค่ะ
ของเล่นปลาวาฬค่ะ นั่นไม่ใช่ของน้องมีนหรอคะ
เดี๋ยวเอาน้ำส้มตัวแล้วเจ้าชาวี่อยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะคะลูกรสสตรอเบอรี่อยู่ตรงไหนคะ ขวดมันเป็นสีอะไรรสสตรอเบอรี่
แดง
แดง
แดงอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนล่ะคะลูกพ่อก็ไม่เห็นเหมือนกันหนูให้ปลาวาฬเล่นแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนลองหาดูสิคะ เจอไหม กินองุ่นอีกไหมคะลูก อะไรลูกหนูมองอะไร
น้องมินแบบนี้
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังต้องเก็บไว้ให้น้องเบบีเล่นด้วยค่ะ กินองุ่นอีกไหมคะ
ให้น้องเบบีกินด้วย
โอ้เดี๋ยวองุ่นเหรอว่ามันเสียแล้วลูกกว่าน้องเบบีจะได้กินน่ะ
มันเสียแล้วลูกเดี๋ยวพ่อเอาไปทิ้ง
ใช่เดี๋ยวพ่อไปทิ้งถ้าเก็บไว้ให้รอให้น้องเบบีกินมันก็จะเสียก่อนนะลูก เดี๋ยวค่อยซื้อให้น้องเบบีใหม่
เดี๋ยวพ่อดูให้น้องเบบีใหม่
ใช่ค่ะเดี๋ยวพ่อซื้อให้น้องเบบีใหม่นะคะตอนนี้ให้น้องมีนกินก่อนค่ะ
น้องเบบีเล่นของน้องมีน
ใช่น้องเบบีเล่นของน้องมีนก็น้องมีนโตแล้วก็ให้น้องเบบีเล่นบ้าง ก็แบ่งให้น้องเบบีเล่นเล่นด้วยกัน อันนี้อะไร
น้องเบบีเล่นนี้
น้องเบบีเล่นนี้ถ้าน้องเบบีเล่นไม่เป็นน้องมีนสอนน้องเบบีเล่นได้ไหมคะ
เป็นอะไร
เหม็นอะไรล่ะคะลูก
เป็นน้ำผึ้งสายชู
เหม็นน้ำส้มสายชูล้างให้แล้วไม่ใช่เหรอลูกดมดมมือตัวเองหน่อยค่ะเหม็นไหม เหม็นหรือเปล่า
ไม่เหม็นหนุ
ไม่เหม็นหรอก แล้วเหม็นอะไรล่ะคะลูก
พี่เอาน้ำผึ้งสายชู พี่เอาน้ำผึ้งสายชู
กินองุ่นอีกหรือเปล่าคะลูกมีนจ๋า
มีปากในตู้เย็น
ปัดฝุ่นเหรอคะลูก น้องมีนทำอะไรคะลูก น้องมีนทำอะไรคะลูก
ไปชุนโอน
ปัดฝุ่นออกมีฝุ่นเยอะไหมคะ
ชุนรถค่ะ
ฝุ่นเยอะค่ะ ขยันจังเลยนะคะ
โอดี
แล้วกินอิ่มหรือยังคะลูก กินองุ่นอีกไหมคะ หนูกินองุ่นอีกไหมคะลูก มินจ๋า พ่อเอาองุ่นไปเก็บนะเอาองุ่นไปเก็บได้ไหมคะไม่กินแล้วใช่ไหม พ่อไปเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ
น้องมีนไปเก็บยอดกัน
น้องมีนไปเก็บด้วยกันมาปะ อิ่มแล้วใช่ไหมแต่น้องมีนอิ่มแล้วใช่ไหมคะลูก เอาปะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะ เอาปะ
ไปเที่ยวกัน
ไปด้วยกัน
ไปสวนพ่อไปสวนกับแม่
ไปสอนกับพ่อไปสอนกับแม่โอ้หนูสอนได้แล้วเหรอลูก
สวนได้แล้วค่ะ
หนูจะไปสอนอะไรพี่ๆเขาคะ
สวนองุ่น
สอนองุ่น สอนทำอะไรองุ่นลูก
สวนบินองุ่น
สอนเล่นองุ่นเขาเล่นยังไงองุ่น มาเดี๋ยวพ่อวางไว้นี่ก่อนก็ได้ลูกนี่เพื่อนองุ่นเขาอยู่ตรงนี้ลูก มินจ๋า
อยู่ ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นเหรอ อ่ะไป เอาไว้ตรงไหน โอเคเก่งมากมา
หนูจะเอาดู หนูจะเอาดู หนูจะเอาดู
โยอะไร หนาวน่าจะกินเหรอโยเกิร์ต
ให้มันหนาต่อนะ
มันเย็นนะลูกกินไหม จะกินเหรอคะ
มันหนาวนะ
มันหนาวนะใช่อากาศเย็นนะลูก
ให้หนาวให้หนาวก่อน
ให้หนาวก่อนตรงนี้หนาวแล้วลูกมันจะกินเหรอคะ
หนูจะกิน นะ
ไม่กัดไม่กัดไม่เอาปากกัด
ต้นแกะก่อน
ใช่ต้องแกะก่อนค่ะลูก
แกะเหมือนพ่อ
แกะได้ไหมพ่อแกะให้ไหมคะ
มันจะ
บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบายจุ๊บด้วย เก่งมากโอเคค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ดับเพ็ญดีค่ะน้องมินไปกินโยเกิร์ตเนาะค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย